ปัญหาความเหลื่อมล้ำและความไม่เป็นธรรมในสังคมไทย ปัญหานี้มีมาตั้งแต่ยาวนาน ความที่ไม่มีฐานะ การศึกษาไม่สูง เส้นสายไม่มี จะถูกจำกัดด้านสิทธิและโอกาส ทนายนิทัศน์ได้กล่าวไว้อย่างน่าสนใจ ท่านกล่าวว่า หมาป่ากับลูกแกะ ลุงพลกับฝูงไฮยีนา อันไหนน่ากลัวกว่ากัน เมื่อพิจารณาคดีที่ลุงพลถูกเจ้าพนักงานตำรวจตั้งข้อหา ทนายเห็นว่าเป็นการกล่าวหากันเกินความจริง และการกระทำของลุงพลที่ปรากฏตามสื่อไม่น่าจะเป็นความผิด คดีมีไม้หวงห้าม คือไม้มะค่าแต้ไว้ในครอบครอง ปรากฏชัดเจนว่าไม้ดังกล่าว ลุงพลไม่ได้ไปทำการลักลอบตัดไม้มาจากป่า แต่เป็นไม้ที่ถูกน้ำกัดเซาะจนล้ม และไหลลื่นจากภูเขาลงมาเบื้องล่าง เมื่อลุงพลไปพบเข้าและเข้าใจว่าเป็นต้นตะเคียน จึงนำมาตั้งไว้ในที่เปิดเผย เพื่อให้ประชาชนกราบไหว้ ตามความเชื่อของคนโบราณ ถามว่าถ้าต้นไม้ดังกล่าวไหลลื่นไปขวางกลางถนน หรือทำลายบ้านเรือน หรือขวางทางน้ำ ทางเดิน และมีการชักลาก นำไปไว้ในที่ที่เหมาะสม คนที่ชักลากไม้ดังกล่าว จะมีความผิด ฐานครอบครองไม้หวงห้ามไหม อย่าลืมว่า ลุงพลไม่ได้ไปเอาไม้ดังกล่าว มาเป็นสมบัติส่วนตัว หรือแปรรูป เพื่อปิดบังหลบเลี่ยงเจ้าหน้าที่ ถ้าเช่นนั้น ลุงพลอาจเข้าข่าย ครอบครองไม้ต้องห้ามได้ ลุงพลเข้าใจว่าเป็นไม้ตะเคียน แล้วนำมาตั้งเพื่อให้ประชาชนกราบไหว้บูชา ก็เป็นการเข้าใจผิดหรือคลาดเคลื่อน เห็นได้จากวันที่เจ้าพนักงานป่าไม้ ไปทำการตรวจพิสูจน์คราวแรก ก็ยังเข้าใจว่าเป็นตะเคียนหิน แต่ต่อมานำไปตรวจทางเชิงวิทยาศาสตร์ จึงพบว่าไม่ใช่ไม้ตะเคียน เมื่อลุงพลไม่ได้นำไม้ไปครอบครอง เป็นประโยชน์ส่วนตน และตั้งไว้ในที่เปิดเผย แสดงว่าลุงพลไม่มีเจตนาครอบครองไม้หวงห้าม แต่อย่างใด แต่เจ้าหน้าที่กลับตั้งข้อหาครอบครองไม้หวงห้ามนั้น เป็นการตั้งข้อหาตามกระแสหรือไม่อย่างไร อันนี้ประชาชนงง ไม่เข้าใจจริงๆ อย่าลืมว่าไม้ตะเคียนหรือไม้มะค่าแต้ ซึ่งเป็นไม้หวงห้ามทั้งสองชนิด ตั้งวางเป็นร้อยเป็นพันแห่ง ให้ประชาชนไปกราบไหว้ ขอหวย แต่เคยมีรายไหนบ้าง ที่เจ้าหน้าที่ไปจับกุม ดำเนินคดี ซึ่งลุงพลน่าจะเป็นตัวอย่างรายแรก ที่เอาไม้มาตั้ง ให้คนกราบไหว้บูชา ถูกดำเนินคดี อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นธรรมกับลุงพลไหม ข้อหาที่สอง บุกรุกป่าสงวน โดยการสร้างรูปพญานาค ถามจริงๆเถอะ ก่อนที่ลุงพลจะไปซื้อที่ดิน และเอามาสร้างเป็นพญานาค ที่ดินแปลงนั้นมีคนอื่นครอบครองมาก่อนใช่ไหม และเหตุใดการครอบครองของคนก่อนหน้านั้น จึงไม่มีความผิด ฐานบุกรุกป่าสงวน ทั้งๆที่เป็นที่ดินผืนเดียวกัน แต่เมื่อลุงพลได้ซื้อมาตามแบบชาวบ้าน คือจ่ายเงิน และรับรู้กัน ระหว่างผู้ซื้อผู้ขายว่า บัดนี้ที่ดินแปลงนี้เป็นของลุงพลแล้ว และลุงพลมาสร้างพญานาคบนที่ดิน กลับเป็นความผิด ฐานบุกรุกป่าสงวนไปได้ยังไง วิถีชีวิตชาวบ้าน เขาไม่เข้าใจหรอกว่า ที่ดินในเขตป่าสงวน มีข้อห้ามอะไรบ้าง การซื้อขายเปลี่ยนมือระหว่างชาวบ้าน ถือว่าเป็นของธรรมดา ไม่แปลกอะไร แต่ถ้าเป็นนายทุนจากที่อื่นมาซื้อ แล้วไปสร้างรีสอร์ท หรือทำสนามกอล์ฟ อย่างนี้ถือว่าเข้าข่ายบุกรุกที่ป่าสงวนได้ เพราะรู้ทั้งรู้ว่าเป็นที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ และอยู่ในเขตป่าสงวน ซึ่งทางราชการไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้ เพียงให้ประชาชนที่เคยอาศัยอยู่มาก่อน ปลูกบ้านพักอาศัยและทำการเกษตร ในที่ดินที่ครอบครองต่อเนื่องกันมา แต่ถ้านายทุนมาซื้อจริง คดีบ้าๆแบบลุงพลไม่เกิดขึ้นแน่ ถ้าที่ดินแปลงนี้ไม่เคยมีการครอบครองมาก่อน ลุงพลเพิ่งไปแผ้วถางก่อนสร้าง หรือทำในลักษณะทำลายป่า อย่างนี้สิ ถึงจะเข้าข่ายกระทำความผิดตามพรบป่าไม้ได้ แต่ที่เห็นเห็น ลุงพลไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่าถางหญ้าและสร้างพญานาคเลย ถ้าลุงพลบุกรุกป่าสงวนจริง ไม่ต้องให้เป็นข่าวดังหรอก ไม่เกินเจ็ดวัน เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาจับกุมแล้ว ไม่ปล่อยให้สร้างมาเป็นเดือน ดังนั้นที่ลุงพลไม่ถูกจับก่อนหน้านั้น เพราะเจ้าหน้าที่ป่าไม้พื้นที่เขาเห็นว่า ลุงพลไม่ได้บุกรุกป่า แต่ทำในที่ที่มีการครอบครองต่อเนื่องกันมา จึงไม่สนใจ แต่เพราะมีอิทธิพลบางอย่าง วันนั้นลุงพลไม่ผิด วันนี้ผิดจะทำไม เมื่อลุงพลเป็นแค่ชาวบ้าน ไม่ใช่นายทุนรายใหญ่ ข่าวเบื้องลึกหลังไมค์มาหาทนายฟ้องว่า มีขบวนการขัดขวางความเจริญของชุมชนกกอก เพราะสิ่งที่ลุงพลทำเกิดติดตลาด จะมีประชาชนหมุนเวียนเข้าไปจนวุ่นวาย ชาวบ้านก็จะมีรายได้ มีอาชีพใหม่เกิดขึ้น อาจทำให้อาชีพบางอย่างไม่ได้รับความสะดวก จึงต้องล้มลุงพลก่อน เข้าใจหรือยังครับ ข่าวไทยรัฐเมื่อวาน มีการจับยาบ้า สี่แสนเม็ด ที่ด่านกกอก อันนี้เป็นคำตอบชัดเจน ท้ายสุด แต่ไม่สุดท้าย เห็นมีป้ายขนาดใหญ่ของป่าไม้ ไปปิดบริเวณที่ดิน ยึดหรืออายัดพญานาค อันนี้เป็นคำสั่งทางปกครอง ให้ลุงพลโต้แย้งคำสั่ง เป็นการใช้สิทธิ์ทางกฎหมาย อย่าปล่อยเลยตามเลย เพราะเงินที่สร้าง ลุงพลรับบริจาคมาจากประชาชน ดังนั้นลุงพลต้องต่อสู้ให้กับเจ้าของเงิน อย่าถอดใจ ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ยึดไป นั่นเท่ากับยอมรับความพ่ายแพ้ ทั้งๆที่เกมเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ลุงพลต้องสู้เพื่อความยุติธรรม และเพื่อความถูกต้อง กำลังใจจากทนายครับ ที่ทนายฟังมา คนที่เกลียดลุงพล ส่วนหนึ่งมาจากเสียผลประโยชน์ ส่วนหนึ่งมาจากการหมั่นไส้ และอีกส่วนหนึ่งรับจ้างมาล้มลุงพล หรือขัดแย้งส่วนตัว แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ พวกกลัวความเจริญมาสู่หมู่บ้านกกอก
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ